สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สสอนสิพามา รีวิวเบิ่งกระสังป่าเนาะกระสังป่าของเฮาที่เลี้ยงไว้อยู่สวนนี่นะ ว่ามันใส่ แล้วก็ วิธีเอาน้ำมันเปิดน้ำออกระบายน้ำออกหั้นนะเปลี่ยนน้ำหั้นนะเฮาบ่ต้องเจาะเด้อพี่น้อง คันเจาะมันก็บ่ทันใจดอกเพราะว่าเจาะนี่ต้องได้ใส่ท่ออัน ระบายให้มีแต่น้อยๆเดียวนะ บ้าออกเลย เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้แม่นนั่น สามคูณสามคูณสี่เมตรกระสังนี่นะ กะสิเลี้ยงปลาก็ได้อยู่ประมาณขั้นโต อยากให้มันแบบว่าใหญ่ๆเต็มที่เนี่ยมันประมาณเจ็ดแปดร้อยนี่แหละสูงสุด คันเลี้ยงหลายก็มันสิคับ ตอนมันยังน้อยนี่บ่เป็นหยังอยู่แต่ว่าตอนมันใหญ่มาแล้วมันแออัดกัน มันสิบ่ใหญ่มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ขุดลัก ได้กระสังมาแล้วเฮาก็ขุดลักแบบนี้แหละ แต่ว่าเฮ็ดดีๆ เอาเอาห้าวใส่นี่ก็ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าสสนยังบ่มีประสบการณ์เนาะ แล้วก็เลยว่าเอาไม้นี้ใส่ทั้งลุ่มหั่น เอาไม้ใส่ทั้งลุ่ม เพราะว่าคันบ่ใส่นี่มัน สิดึงมันสิจ้องอันนี้นะมันขาดพี่น้องเอ้ยถ้าอย่างขาด ถ้าว่าตีไม้ใส่ดีๆ หรือว่าตีข้านใส่ดีๆ นี่ก็โอเคได้ นี่ แล้วเราก็เอาแยงมากางเลย กางแล้วก็เปิดน้ำใส่มักน้ำไว้นี่ประมาณสองหรือสามมื้อเด้อพี่น้อง มักไว้แล้วก็เอาผักตบเอาเน่เอาหยังมาใส่ก็ได้ถ้าผู้ใดมี แล้วจึงเอาป่าลง น้ำนี่บ่จำเป็นต้องใส่หลายก็ได้ดอกบ่ใส่เต็มนี่ก็ได้ เพราะว่ามันเฮาได้เปลี่ยนตลอดเด้ ทิศหนึ่งสองทิศเฮาก็เปลี่ยนเทื่อนึง ได้ป่ามันก็สิโตมันก็สิบ่ดำหั้นนะ น้ำมันก็บ่ดำคันเวลาเราเอาผักตบใส่นี่น้ำมันก็บ่ดำพี่น้องผักตบนี่ป่ามันก็กินเด้อ มันก็ลดต้นทุนเฮาอีกเฮาก็บ่ได้เกลือหัวอาหารหลายนี่เห็นบ่เห็นเฮียนแบบนี้นี่ป่ามันกินได้นี่ แหน่มันแห้งมากพี่น้อง แต่ว่าแหน่หันเอามาใส่ค่อยเอามาใส่ตะกี้หันมันเบิดแล้ว บ่พอฮอดจักมือนึงมันก็เบิด แล้วสิพามาเบิ่งตอนนั้นบ่ทันได้มีน้ำนี่ตัวนี้บ่ทันได้มีน้ำก็กลางแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดอันละเอียดกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าอันใส่กระสังตัวนี้หั้นนะมันก็สิเลี้ยงได้บ่มันก็สิได้กินบ่ได้กินพี่น้อง ได้กินพร้อมแล้วก็ได้ขายเหลือกินเฮาก็ขายนำก็ได้ มันก็บ่ได้อันบ่ได้ใช้พื้นที่อย่างหลายหั้นนะอันนี้ก็แจสวนแจหัวนี่แหละพี่น้องแจบ่ได้มันว่างนี่เฮาก็เอามาใส่ ใส่แบบอันตัวนี้ก็ว่าสิเลี้ยงกบตัวนี้นี่นะ ยังบ่ทันได้เอาเอาด่างเขียวมาใส่ บ่ได้กว้างดอกพี่น้องเนื้อที่นะ นี่ เอามาใส่น้ำคอกเป็ดคอกไก่เฮาก็ได้ ขุดลักใส่คันลักลักเปแบบนี้แห้งคักเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิจึงอยู่ แต่ว่าลักกลมแบบนี้นี่ระวังแต่ว่าอันบ่ให้อัน หนามมันนี่นะอันนี้มันนี่นะมาซักผ้ายางนี่ละคาดพี่น้อง ธรรมดานี่เอาลักเปนี่คัก เดี๋ยวสิบอนเขาเจาะหั่นแหละ กดอันนี้ออก กดอันนี้ออกกับบ้าเลย บ้าเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง มันทันใจดีอันนี้นะมัน บ่ซาคือเฮาอันเจาะหัน อยู่ในบ่อนี้มันมีประมาณเจ็ดร้อยได้พี่น้อง ประมาณเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยแต่กี้แม่นพันปลายแต่ว่ามันใหญ่ละแยกมันนี่แยกไปใส่บ่อนั้นแล้วพอดีอันคัดเอาตัวใหญ่มันออกไปขาย มันก็บ่ร้อนหัวอาหารเนาะถ้ามันใหญ่แล้วมันก็กินหลาย อันนี้ก็สิคัดเอาตัวใหญ่มันนี่ไปส่งอัน ลูกค้าอยู่นี่นะเพิ่นอยากได้ ตาสะอ่อนเด้อพี่น้องอันนี้ กินเบิดมันก็บ่ได้อันนั้นดอกคันเฮาเอาผักเอามีมาทอกใส่มันก็กินเบิดเอาเศษผักเศษหยังหั้นนะ อันน่ะเศษอาหารอาหารแม่นหยังมันก็กินแห้งกินมันแดดยันน้ำร้อนแต่คันเฮาใส่ผักตบหลายนี่ก็บ่ใส่ก็ได้ ใครอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้กิน ดีก่อนเฮาเลี้ยงใส่บ่อปูนได้ถ้าเฮาเลี้ยงใส่บ่อปูนหรือใส่ท่อใส่หยังน่ะเสียเงินซื้อละละท่อหนึ่งมันก็ อยากแพงอยู่แต่ว่าส่วนหลายนี่เพิ่นว่ามันมันสิตายมันนานใหญ่อีก เลี้ยงใส่บ่อปูนหั้นนะเลี้ยงใส่บ่อนี้ดีก่อน แล้วเฮาก็เอาอันขี้ดินหั้นใส่แน่พื้นมันหั้นนะพี่น้องเพื่อว่าให้เป็นคืออันบ่อธรรมชาติหั้นนะคืออ่างธรรมชาติหั้นนะ เอาผักตบเอาหยังมาใส่ ใหญ่ไว้ เปลี่ยนก็ง่ายอันนี้นะเปลี่ยนน้ำก็ง่ายนี่มันบ่คือบ่อปูนหั้นนะ น้ำมันก็บ่ดำอีกพี่น้องคันเราเลี้ยงอยู่บ่อปูนนี่ปลานี่สิดำเด้อ โตดำ มันบ่เป็นตากินอันนี้มันจะคือโตขาวๆจะคือปลาหนองนี่เด้อบ่นึงจะเอาให้เบิ่งถ้าน้ำแห้งแล้วจะเอาให้เบิ่งพี่น้องมันคือปลาหนองนี่เลยได้ เพราะว่าน้ำมันก็เป็นสีขาวๆแบบนี้นี่นะ คือน้ำหนอง เริ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เริ่มเห็นตัวปลาละ พูน เริ่มลงมาแล้วพี่น้อง นี่สีขาวๆแบบนี้ละป่านี่มันจะคือปลาโหน่งเลยเด้ น้ำแห้งแล้วเด้อพี่น้องเด้ ตัวซอกกระเทินนี่หลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวใหญ่นี้เอาออกขายได้สุดหนึ่งละ ปลานี่ก็ที่เป็นสีแบบนี้เลยแหละ นี่คือปลาหนอง หืม อืม ลูกดูห่มเด้อ
แม่น่ะ
เอาป่า
เอาปลาไปน่ะเอาปลาไปขายเหรอ
อืม
อุ้ยอยากอะลูกอยากไปนะอยากเข้าไป นี่ก็วิ่งทุกสาย ก็วิ่งลูกนะก็วิ่งน้อยอ่ะ
อยู่น้อยเหรอ
เออไม่แล้ว
อยู่คุณบอกอยู่อยู่แถวนั้นนะเบิ่งลูก ลูกสิเข้ามาเลยลูกเป็นไข้อยู่นะ
เออก็เข้าไปแล้ว
อืม แต่สะอ่อนได้พี่น้องบ่ฮู้สิเลือกแนวใดอันนี้ตัวใหญ่ตัวน้อย หึ โอ้ นี่ ตักขึ้นมาแล้วก็เลือกเอา ตัวกระเทิน ยังบ่ใหญ่หลาย
แม่ถ้าเราอยากจับปัน แม่ดูหูออกนั่นมันมีตัววิ่งน้อย
พอละพี่น้อง เปิดน้ำใส่ละเข้าไปแปลงอันนี้บัดนึงก่อน แปลงผักตอกผักตบ เนี่ยเปิดน้ำใส่ อันนี้น้ำ บาดาล น้ำบาดาลหรือว่าน้ำสร้างนะพี่น้อง อีกจากสองเดือนแล้วจังเอาออกมัน มันกระเทินป่ามันยังบ่ใหญ่หลายเพราะป่าหากะเลี้ยงได้ประมาณ สามสี่เดือนนี่ได้พี่น้อง สามสี่เดือนก็ใหญ่ส่ำนี้แหละ นี่ ผักตบนี่เพิ่นก็กิน ไอ้เอาอันนั้นให้แม่แน่เอากระเบื้องอยู่หันให้แม่แน่มัน ไอ้ นี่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  ให้เพิ่นซน นี่ ยังแต่ซ้ำนี้ละลายพี่น้องเอ้ยอันนี้มันสดกระเทินถ้าเราเลี้ยงอีกประมาณ สามเดือนเนาะสามเดือนนี้พอดี อันนี้มัน พอดีกินเปลือง สามเดือนแล้วจังเสียวออกอีก เปิดน้ำใส่ระบายน้ำใส่กะ ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อพี่น้องแม่นไผอยากเลี้ยงลองเบิ่ง ลองเบื้องต้นกับประมาณห้าร้อย ห้าร้อยก้อน มันยามมันยังน้อยมันบ่กินเปลือง แต่ว่าเวลามันใหญ่นะใหญ่ส่ำนี้นี่นะเปลือง อันนี้ข้อยก็เอาอัน กระดูกเป็ดกระดูกไก่เศษอาหารนี่มาให้มันกินมันละกุ้มโดนแบบนี้กุ้มสองสามมื้อสินะคันหัวอาหารนี่ต้องแม่นเกลือมื้อต่อมื้อเด้ คันบ่ซั้นแล้วแม่นกินเดียวแหละ ตัวใหญ่กินตัวน้อย มื้อแลงก็จั่งสิเกลือเพิ่นนะ คันว่ามันขาดนี่เอาอันสก๊อตผ้าเด้อพี่น้องมาติด ผ้ายางนี่นะสก๊อตผ้าหรือว่าแคมมันคันมันขาดเราก็หยิบเอา เอาเข็มห้อยเอาก็ได้ ตัวนี้หันซื้อถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณแปดร้อยบาทนี่แหละตอนค่อยซื้อนะถ้าเป็นเงินกีบก็ สี่ห้าแสน แต่ว่าเงินมันก็ขึ้นนำซุมื้อได้เรทเงินกีบ ยังหลายพี่น้องเบิ่งซิว่าประมาประเมิน คร่าวๆว่าห้าหกร้อยนี่ก็จั่นกายเด้อ ประมาณเจ็ดแปดร้อยพู้นแหละ เปิดน้ำใส่ให้เพิ่นแหละ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อมารีวิวกระสังให้เบิ่ง กระสังป่าเพื่อว่าพี่น้องนั้นอยากเลี้ยง ไว้อยู่ไว้กินน้ำเฮือนน้ำซานเลี้ยงแบบง่ายๆบ่ได้ว่าใช้ต้นทุนอีหยังหลายดอกเขาเฮ็ดแบบเก็บไม้เก็บตอกมาใส่นี่นะ ก็พอได้ เหลือกินเขาก็ขายน้ำอันนี้สุสนก็ขายสองเทื่อแล้วเด้นี่ ขายพอได้ไปซื้อซีนซื้อหยังมากินหั่นแหละพี่น้อง กินปลาอะไรเขาก็บ่ยากเนาะ แต่เลี้ยงปลานี่สิไข่ก็เลี้ยงไก่เด้อพี่น้องเท่าที่ว่าเคยเคยศึกษาเบิ่งผ่านมานี่นะ เพราะว่าเลี้ยงไก่นี่ปีกายนี่สนว่าเลี้ยงหลาย เลี้ยงแบบเอาใจใส่ ฮอดเดือนสิบมาแล้วมันตาย ตายมื้อละห้าหกโตโตหนึ่งสามโลสี่โลเลยพี่น้องตายนะคันโตหนึ่งตายแล้วแม่นตายแบบมันตายห้าหั่นแหละ ตายมื้อสามสี่โตห้าหกโตนี่หูยน้ำตาตกเลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เอาบ่ทันแบบว่าคันมันได้เข้าห้ามันได้เข้าแล้วแม่นเอาบ่ทัน จะเอาไปขายก็บ่ทันพี่น้อง จับตัวแรงตอนเช้ามาตายนะ คันไก่ตายนี่เขาก็บ่อยากเอาได้ เฮาก็ยังบ่อยากกิน มีแต่เอาไปฝังหั้นแหละ แต่ว่าเลี้ยงปลานี่ ค่อยว่าพันหนึ่งคันตายก็สิประมาณสี่ห้าสิบนี่แหละ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ช่องนี้กับช่องค่อยมักแบบนี้ช่องเดียวกันเด้อแต่ว่าอันนี้เปิดช่องใหม่เริ่มใหม่เบิดช่องนั้นมันกู้คืนบ่ได้